สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับแนวทางนะคะ แนวทางหวยลาวพัฒนาอีกหนึ่งแนวทางเนาะ แอดจะลงให้ดูทุกรอบทุกงวดเลยนะคะ จันทร์พุธศุกร์นะคะ เป็นสถิติหวยออกนะคะ เป็นสถิติหวยออกก็เป็นอีกหนึ่งแนวทางนะคะ บางท่านก็บอกว่าโอ้ดูไม่เป็นเนาะ เอาใครเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดนะคะ ทุกคลิปทุกแนวทางที่แอดนำเสนอนะคะ มันก็เป็นอีกหนึ่งแนวทางนะคะ บางท่านก็มาดูนะคะ บางท่านก็ดูว่าพี่น้องพี่น้องวันพุธวันจันทร์วันศุกร์นี่ออกอะไรบ้างนะคะ เพราะว่ามันจะออกตัวซ้ำๆนะคะ มันจะออกตัวซ้ำๆคือ คือในสถิติวันจันทร์นี่งวดงวดต่อๆไปนี่ยังไงก็ต้องมีละค่ะ ถึงมีตัวใหม่มานะคะ ผลหวยออกหนึ่งสี่สามหกหนึ่งใช่ไหมคะนี่มันก็ซ้ำนะคะ เอาเรามาดูกันว่าเลขพี่น้องช่วงนี้เลขพี่น้องไหลนะคะ ใครไปเลขพี่น้องนี่รวยเลยนะคะ ปีนี้ตกมาปีนี้เบิ้ลหามไม่ค่อย โอ้เบิ้ลหามนี่ตายอนาถเลยนะคะคอยนี่ละ เป็นพี่น้องนะคะนี่ วันจันทร์นะคะ วันจันทร์นี่พี่น้องทำงานนะคะ พี่น้องทำงานนี่ สี่งวดติดแล้วนะคะ วันจันทร์นะคะก็คือเก้าศูนย์เจ็ดแปดนะคะเจ็ดหกสี่สามนะคะ ทุกคนนี่เราจะดูสถิติกันอย่างนี้ละค่ะ เราจะมาดูกันว่าตัวไหนเดินอะไรยังไงนะคะ ไม่ใช่ว่าให้ดูว่ามันจะออกตัวเก่านะคะ โอ้โอกาสจะออกตัวเก่าก็น้อยนะคะ ทุกคนเราก็มาดูว่าตัวไหนเด่นตัวไหนเดินดีตัวไหนโอ้ตัวไหนนำหน้าเพื่อนอะไรประมาณนี้นะคะ อันนี้แอดก็เอาของวันจันทร์ให้ดูก่อนนะคะ เอาของวันจันทร์ให้ดูก่อนก่อนจะไปดูวันพุธเนาะ ดูเป็นแนวทางดูเป็นตัวอย่างนะคะ เห็นไหมสีงวดที่ผ่านมานะคะ สีงวดที่ผ่านมานี่พี่น้องเดิน วันจันทร์พี่น้องเดินสีงวดติดเลยนะคะ สีอาทิตย์ติดเลยเนาะ สีจันทร์ติดเลย เก้าศูนย์ เจ็ดแปด เจ็ดหก สี่สามนะคะ สามงวดนี้นะคะ สามงวดนี้พี่น้องนะคะ พี่น้องนี่โห พี่น้องเดินนะคะ สามงวดนี้พี่น้องเดินบนหมดเลยนะคะอ่ะมีตัวเก่าตัวไหนนะคะ เรามาเก็บพี่น้องกันนะคะ ตัวเก่าตัวไหนน่าลงทุนน่าน่าน่าอัดนะคะ เห็นไหมสี่สามมันมีนะคะ โอ้ตรงๆเลยนี่คะ นี่งวดนี้ออกสามห้าหนึ่งสี่สามอันนี้ก็หนึ่งสี่สามเนาะโอ้ออกสี่สามตรงๆเลยนะคะ โอ้โอกาสมาเยอะสี่สามสี่แปดนี่เนาะโอ้สวยค่ะสามแปดก็มาบ่อยเนาะ นี่แหละค่ะก็ดูดูเป็นแนวทางประมาณอย่างเงี้ยค่ะ ดูคร่าวๆนะคะ บางท่านก็เก็บสถิติตั้งใจแบบตั้งใจคัดตั้งใจดูดีๆนี่ปังนะคะ โอ้เพราะว่ามันก็ออกตามๆนี้เหมือนกันจริงๆด้วยนี่เอามาดูวันพุธนะคะ วันพุธที่ยี่สิบสี่เนาะเดือนเจ็ดนะคะ วันพุธที่ยี่สิบสี่เดือนเจ็ดเรามาดูกันว่าตัวไหนเดินนะคะ ตัวไหนเดินเนาะ บางท่านอาจจะมีแล้วบางท่านก็อาจจะเอาไว้ดูบางท่านก็อยากมาดูแอดวิเคราะห์นะคะ บางท่านก็อยากมาดูแอดวิเคราะห์ อันนี้แอดเก็บมาตั้งแต่นี่แหละค่ะ เริ่มเก็บมาตั้งแต่ต้นปีแต่ก็ไม่ต้นปีเท่าไหร่นะคะ เพราะว่ามันมันจะมีสมุดเล่มเก่านะคะ สมุดเล่มเก่าของแอดนะคะ มัน เล่มนี้มันเพิ่งจะเริ่มวันที่สิบมกราคมนะคะ เพราะว่าสมุดเล่มเก่าแอดนี่ แอดเก็บเก็บมาตลอดนะคะ แต่ว่าไม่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 เคยลงนะคะ มีมาลงช่วงนี้นะคะ ทุกคนบอกถ้าลงนานแล้วจะได้ถูกหวย โอแอดก็ลืมเนาะ อันอันนี้ก็นึกยังไงก็ไม่รู้นะคะ ก็เลยมาลงสถิติให้ทุกคนดูนะคะ เห็นว่ามันเป็นแนวทางที่โอเคนะคะ ทุกคนแอดก็เลยเอามาลงให้ดู เออ เอาไปเอามาฮิตกันเลยคราวนี้ <laughs> เอาไปเอามาติดเลยนะคะ ขอให้ได้ดูนะคะ เหมือนเสพติดไปในตัวเลยเนาะทุกคนเนาะ จริงๆนะคะ แอดก็เนี่ยดูตลอดนะคะ เพราะว่าแอดเก็บตลอดตั้งแต่เล่นหวยลาวมันจะ มันจะต่อเนื่องกันมาเรื่อยๆเรื่อยๆสมุดเล่มนี้หมดแอดก็ต่อสมุดเล่มใหม่นะคะ ใช้จนสมุดเปื่อยเลยค่ะ เอามาดูนะคะของวันพุธนะคะ วันพุธที่ยี่สิบสี่นะคะ งวดล่าสุดนะคะ หวยออกวันที่สิบเจ็ดเนาะสิบเจ็ดนะคะ ผลหวยออกเก้าหนึ่งสี่ห้าเก้ามันดึงตัวเก่าลงมาเลยนะคะ เก้าหนึ่งสี่ห้าเก้านะคะ อันนี้ก็พี่น้องนะคะ พี่น้องเก้าหนึ่งสี่ห้าเก้าอันนี้พี่น้องอวตารเลยนี่พี่น้องอวตาร เดี๋ยวแอดให้ดูอันนี้นะคะ พี่น้องอวตาร อันนี้เป็นเป็นเลขพี่น้องบางท่านไม่เข้าใจนะคะ เลขพี่น้องคืออะไรนะคะ เราไม่ว่ากันบางท่านก็ไม่ได้ไม่ได้ศึกษาไม่ได้อะไรเนาะพี่น้องบางคนก็ไม่รู้พี่น้องคืออะไร พี่น้องอวตารคืออะไร ไม่เข้าใจภาษาแอดนะคะนี่นะคะ พี่น้องอวตารนะคะ ก็คือพวกนี้มันจะเป็นพี่น้องคู่หลักใช่ไหมศูนย์หนึ่งหนึ่งสองสองสามสี่ห้าสามสี่นะคะห้าหกหกเจ็ดเก้าศูนย์แปดเก้านะคะเจ็ดแปดนะคะแอดจะทำให้ <laughs> แอดทำให้ทุกคนนะแล้วก็ถ้าใครจะไปพี่น้องต้องไปพี่น้องอวตารด้วยนะคะ มันจะหมดมีหมดทั้งหมดสิบสี่คู่นะคะ ไม่ไปพี่น้องอวตารไม่ได้นะคะ เพราะว่ามันชอบมานะคะนี่พี่น้องอวตารก็จะเป็นห้าเก้ากับหัวหกเก้านะคะห้าเก้าเก้าเจ็ดนะคะหกศูนย์หกแปดนะคะ นี่แหละค่ะถ้าไปอย่างเงี้ยเขาเรียกคนซื้อเลขเป็นนะคะ เพราะว่าบางบางครั้งมันไม่ได้มาห้าหกนะคะ มันมาห้าเก้านะคะ ทุกคนนี่เห็นไหมเห็นไหมนี่งวดนี้เห็นไหมมันมาห้าเก้านะคะนี่เก้าศูนย์ เก้าศูนย์แล้วก็มาห้าเก้าพี่น้องอวตารนะคะ ทุกคนมันยังอยู่ในแถบแถบแถบพี่น้องนะคะแถบแถบพี่น้องอวตารพี่น้องไปไหนพี่น้องลงล่างค่ะ พี่น้องอวตารลงล่างโอ้ยมีหนึ่งหกด้วยนี่ไม่ใช่หวยจะออกตัวเก่าอะค่ะ มาดูนะคะมาดูสถิติตัวไหนเดินนะคะ ตัวไหนนี่ อันนี้วันพุธนี่สถิติอยากจะใกล้เคียงกันนะคะ แต่ตัวที่นำโด่งเลยจะเป็นเก้าหนึ่งนะคะ สวยมากนะคะเก้าหนึ่งตามสถิตินี่น่าลุ้นมากเลยนะคะ โอ้น่าไปแท้เก้าหนึ่งนี่ค่ะ โอ้น่าไปเถอะ เก้าหนึ่งนี่สวยเลยนะคะทุกคนนี่หวยหกหนึ่งแล้วมาเก้าหนึ่งบ่ เอามาดูสถิตินะคะถ้านับย้อนหลังไปสิบงวดเนาะหนึ่งสองนะคะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้านะคะ โอ้ โอ้ยหกหนึ่งเก้านี่น่าติดไว้เลยนะคะทุกคนหกหนึ่งเก้านี่ หกหนึ่งเก้าสี่สามเอาสี่สามก็มีโอ้หนึ่งเก้าเยอะมากทุกคนป้าหนึ่งเก้าออกกี่งวดนี่เก้าหนึ่งนะคะเก้าหนึ่งที่หนึ่งเก้าหนึ่งที่สองนะคะเก้าหนึ่งที่สามนะคะเก้าหนึ่งที่สี่ เก้าหนึ่งที่ห้านะคะ โอ้อันนี้มันก็ยังจะวอแวมาเป็นเก้าหนึ่งโอ้มีห้าอันหนุนหกหนึ่งนะคะโอ้สงสัยต้องติดตัวเก่าไว้นะคะหนึ่งหกหนึ่งเก้านะทุกคนทิ้งไม่ได้นะคะนี่ นี่หนึ่งหกหนึ่งเก้าทิ้งไม่ได้เลยนะคะนี่หกหนึ่งเก้าโดยเฉพาะหกหนึ่งเก้านี่น่าลุ้นมากๆเลยนะคะนี่ โอ้สวยสวยสวยนี่ห้าเก้าออกบ่อยมากนะคะเราก็มาดูสถิตินะคะตัวไหนออกบ่อยนะคะวันพุธเบิ้ลไหมนะคะวันพุธเบิ้ลไหมวันพุธ โอ้วันพุธก็เบิ้ลหลายตัวได้มีศูนย์ศูนย์นะคะแปดแปดนี่เบิ้ลหน้าเนาะ ห้าห้าเก้าเก้านะคะ เจ็ดเจ็ดนะคะหนึ่งหนึ่งโอ้เบิ้ลเยอะอยู่โอ้สวยสวยหวยเก้าหนึ่งเยอะมากทุกคน เก้าหนึ่งเก้าศูนย์นะคะ หนึ่งหกโอ้ นี่แหละค่ะมันจะออกตัวเดิมๆในนี้แหละแอดว่านะคะนี่ถ้าไอ้นี่เราก็นับย้อนหลังมานะคะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบส่วนมากแอดจะนับย้อนหลังสิบนะคะแต่หกหนึ่งเก้านี่เลขทำมาหากินสวยจังเลยเอานับมาถึงตรงนี้ก็ได้ โอ้สวยสวยค่ะสวยโอ้ยสองสามข่อยบ่มีสิทธิ์สิออกเลยบ่นี่ โอ้ยสองสามแอดไม่มีสิทธิ์เลยค่ะทุกคนมีไหมสองสามนี่ <laughs> จะตามสองสามอยู่โอ้นี่ไงสองสามออกอยู่โอ้ยสองสี่สามสี่สามออกบ่อยทุกคนทุกคนต้องติดตัวเก่าไว้แล้วนะคะสี่สามกับหนึ่งหกนี่ค่ะนี่นะคะสี่สามมาสองงวดเลยนะคะสี่สามกับหนึ่งหกทิ้งไม่ได้นะคะ เอ้ยเหมือนหวยจะเป็นวนมาตัวเก่าแล้วนะคะนี่หนึ่งหกเห็นไหมหนึ่งหกก็มานะคะหนึ่งหกหนึ่งเก้านี่สี่สามหนึ่งหกหนึ่งเก้าเลขไม่น่าทิ้งนะคะเป็นเลขหวยที่ออกวันจันทร์ใช่ไหม เลขน่าติดไว้ค่ะไม่น่าทิ้งนะคะไม่น่าทิ้ง นี่ค่ะตามสถิติเลยนะคะมันก็จะออกตามนี้แหละค่ะทุกคน มันออกไม่ไกลกันหรอกค่ะแถวๆนี้แหละค่ะจะเป็นตัวไหนเท่านั้นนะคะเราก็ นี่นะคะถ้ามีสถิติดูอย่างนี้มันก็มันก็ออกคล้ายๆกันนะคะทุกคนนี่แต่ว่านี่มันดึงมันดึงเก้าลงมานะคะดึงทั้งเก้าทั้งหนึ่งลงมาเอางวดต่อไปจะมีเก้าหนึ่งมีเก้ามีหนึ่งมีสี่มีห้าไหมนะคะ เก้าหนึ่งสี่ห้าเนาะเก้าหนึ่งสี่ห้านะคะ ทุกคนเก้าหนึ่งสี่ห้าจะมีไหมนะคะ โอ้ยหวยสวยจังเลย ไอ้สี่ห้าศูนย์นี่ก็เป็นเลขไหลนะคะ เป็นเลขไหลของช่องเลยเนาะเป็นเลขไหลของช่องเดือนเจ็ดนี้เลยนะคะ เอาจับดีๆ นี่พี่นิจพิจารณาดีๆ เอาไปวิเคราะห์อีกทีนะคะ วิเคราะห์อีกที โอ้สี่สามกับหนึ่งหกหนึ่งเก้าอย่าทิ้งนะคะสี่สามหนึ่งหกหนึ่งเก้าติดไว้เลยนะคะ เน้นและย้ำนะคะ ติดเลขเก่าของวันจันทร์ไว้นะคะสี่สามกับหนึ่งหกหนึ่งเก้านะคะ เผลอๆอาจจะมาสามตัวก็ได้หรือจะมาตัวเก่าบ่ เก้าหนึ่งสี่หกหนึ่งสี่อย่างนี้บ่อ่าลองดูนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ อันนี้แอดก็วิเคราะห์ดูเนาะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ